ครับสวัสดีครับ ก็มาครั้งแรกครับก็อ่านมาจาก Facebook ครับไม่ไม่เคยเจอเลยครับ ก็ปกติก็ เจริญอานาปานสติตลอดแต่ว่า มันจะมีบางบางครั้งก็รู้สึกแน่นแน่นบ้าง
มันมันหนักมันหนักตั้งแต่ความคิดเนี่ยนะ
หนักๆครับ ครับ
คือ มันเหมือนกับของคุณเนี่ย มันต้องรับภาระอะไรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เสร็จแล้ว คือมันจะหนักใจมีเรื่องหนักใจเยอะ นะความหนักใจเนี่ยมันนำมาซึ่งอารมณ์แบบไหน มันจะมันเหมือนจะตุงๆอยู่ในหัว นึกออกใช่ไหมตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะคล้ายๆกับหนักๆข้นๆมืดๆนะมีก้อน ก้อนความเครียดอ่ะพูดง่ายๆนะที่เกาะที่เกาะอยู่ในหัวมา และไอ้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ย พอ มาทำสมาธิ มันก็ยังเหมือนกับเห็นชัดขึ้น แต่เดิมเนี่ยพอเราคิดมากหรือว่าเรามีอารมณ์หมกมุ่น อยู่กับปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะ เอ่อไม่ค่อยเห็นเป็นก้อนๆไม่ค่อยเห็นเป็นความอึดอัดมากชัดเจนแต่พอนั่งสมาธิบางครั้งมันมีความเบาไง บางครั้งมันมีความโปร่งขึ้นมาเป็นขณะขณะ มันมันก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยนี่มันอึดอัดตรงนี้มันอึดอัดตรงนี้ จริงๆมันอึดอัดอยู่แล้ว แต่เพิ่งมาเห็น ตอนที่มีความแตกต่างไง ตอนที่จิตของเราเริ่มโปร่งเบา ตอนที่ร่างกายของเราเริ่มอยู่ในสภาวะที่ มันคลายจากอาการเกร็ง มันกลับไปพอมันกลับไปเกร็งใหม่ปุ๊บมันอุ๊ยตกใจทำไมมันรู้สึกว่าร่างกายมันรัดร่างกายมันแน่นนะ เอาอย่างนี้ก็คือเราทำความ เข้าใจเนี่ยมองภาพอย่างที่ ผมพูดให้ฟังอย่างเงี้ยนะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ย มันอยู่ในภาวะที่พร้อมจะอึดอัดอยู่แล้วพร้อมที่จะเครียดอยู่แล้ว แต่พอเรามานั่งทำสมาธิแล้วมันมีความโปร่งเบาอยู่บ้าง นะมันก็ถูกขับให้เห็น ทำให้มันเกิดความเด่นขึ้นมา อย่างเมื่อกี้เนี้ย ตอนที่นั่งสมาธิตอนแรก บางทีมันมันเหมือนจะเบาๆขึ้นมาช่วงหนึ่งแล้วเสร็จแล้วมันก็จะ งงเงงงเงอย่างเงี้ยนะมันหนักๆมันรู้สึกเหมือนมีอะไรไป เทินอยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคือคือมันจะไม่ค่อยเบาแบบ เสมอต้นเสมอปลายมันจะเบาบ้างหนักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูไปตรงนั้นแหละ ดูไปว่าเดี๋ยวมันก็หนักเดี๋ยวมันก็เบาอย่าคาดหวังว่ามันจะเบาเลยอย่าคาดหวังว่ามันจะ ไม่กลับไปอึดอัดคัดแน่นอีกนะแต่คาดหวังว่าเราจะได้เห็นความสลับกันระหว่างความอึดอัดความหนักความแน่นแล้วก็ความเบาความโปร่งนะ เอ่อเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันคลายไม่ได้ภายในช่วงสั้นๆหรอก มันมันเหมือนเราแบบนี้มาทั้งชีวิตเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยมันเวลาคิดเวลาคิดมากขึ้นมามันจะเหมือนมืดๆเหมือนคนหน้ามืดอ่ะ แล้วก็ จะรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆอยู่ในหัวคล้ายๆว่าชีวิตเป็นของหนัก คือมันอยู่ในใจเราอะรู้สึกว่าชีวิตเป็นของหนัก และบางทีเหมือนกับอย่างเอาง่ายๆพอเราถึงเวลาบันเทิงถึงเวลาเลยมันเหมือนแกล้งแกล้ง แกล้งแกล้งบันเทิงมันไม่บันเทิงจริง เข้าใจใช่ไหมคือเพราะว่าตรงนี้มันไม่ไปไหน ตรงความรู้สึกปักใจเชื่อไปแล้วว่าชีวิตเป็นของหนัก แต่ตอนนี้เห็นไหมมันเบา มันกลายเป็นเบา เหตุผลเพราะว่าเราเข้าไปเห็นภาวะที่ มันหนักๆแล้วไม่ไปทำอะไรกับมันมากไปกว่า เห็นแล้วก็มันคลายออกไปเอง นี่เวลาปฏิบัติเวลานั่งสมาธิหรือว่าเวลาอยู่ในระหว่างชีวิตประจำวันก็ตามแต่เนี่ยนะ ถ้าเราเห็นอย่างเนี้ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยแล้วมันมันเกิดความรู้สึกเบาขึ้นมา คือไม่ใช่อันนี้ก๊อปปี้แล้ว อันนี้ตั้งใจเห็นไหม เห็นความตั้งใจจะเบาไหม เมื่อกี้เนี่ยนะ ความตั้งใจจะเบาคืออาการนึกถึงความเบา ทั้งๆที่มันไม่ได้เบา ตรงนี้สับสนตรงนี้เป็นความสับสนนิดนึงคือไม่ใช่สับสนทางความคิดแต่สับสนทางความรู้สึก เนี่ยยอมรับตามจริงว่ามันสับสนทางความรู้สึกหน้าตามันเป็นแบบนี้ มันเหมือนวุบวับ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 มันไม่หยุด เนี่ยแค่ยอมรับตามจริงไปลมหายใจนี้มันสับสนอยู่ อ่าเนี่ยเห็นไหมมันคลายแล้ว จำไว้นะ ลักษณะการยอมรับตามจริง ไม่ใช่การปฏิเสธ ไม่ใช่พยายามคิดว่าจะทำยังไง แต่รู้ไป ซื่อๆเนี่ยว่าเนี่ยมันกำลังสับสนอยู่หน้าตามันเป็นแบบนี้ เห็นไหมโปร่งขึ้น ลักษณะที่โปร่งขึ้นไม่ใช่มันเบาเหมือนเมื่อกี้นะไม่ใช่มันเบาแบบ เหมือนไม่มีอะไรเลยมันยังมีอะไรคาๆอยู่แต่มันไม่หนัก แล้วตรงนี้แหละที่จะถอนความเชื่อได้ว่าชีวิตเป็นของหนัก ลองสังเกตเนี่ยพอกลับไปบันเทิงอีกเนี่ยด้วยใจที่มัน รู้สึกเบาเนี่ยนะคราวนี้มันจะบันเทิงสุด เนี่ยทางในทางธรรมเนี่ยพอปฏิบัติไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นย้อนให้ทางโลกมีความสุขสนุกมากขึ้นแต่ก่อนมันเหมือนเราค้นหาอยู่ว่าเออทำไงถึงจะสนุกจริงๆทำไงถึงจะแบบหัวเราะให้สุดเขามันมันเหมือนสงสารตัวเอง ว่าไม่เคยหัวเราะสุดกับเขาสักที เหตุผลมันบางทีนะ มันเหมือนเส้นผมบังภูเขา คือคนบางคนเนี่ย แค่ฟังเท่านั้นนะว่า มันติดอยู่กับความเชื่อว่าชีวิตไม่มีทาง ที่จะดีขึ้น ไม่มีทางที่ชีวิตมันจะดีขึ้นไปกว่านี้ แค่นั้นก็หลุดเลยหลุดออกมาจากความไอ้กรงขังเนี่ยที่ว่าตัวเองไม่มีทางดีขึ้น และทุกอย่างก็ดีขึ้นมาตลอด นี่แสดงให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยนะคนเราไม่ได้ติดอยู่กับกรงจริงๆที่มันขังเราอยู่ภายนอก แต่มันติดอยู่กับกรงความคิด ที่เราไม่รู้จะเอาออกไปยังไงไม่รู้ว่าคีย์ไม่รู้ว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหน นะ